นี่ครับมาถ่ายคลิปที่นา ข้าวสวยมาก ข้าวสวย สันโค้ง นาใครไม่รู้ ข้าวก็สวย ขี่ได้นะ สันโค้ง ห่างนั่นวะ ข้าวสวยมาก แต่ว่า กล้องหน้าพอแล้วไป ได้เว้ย ลอยล้นครับ สวยมาก ข้าวสวย ถ่ายที่นาครับ ต้นข้าวสวยมาก เขียวชอุ่ม เศรษฐกิจพอเพียง นกยางโน่น นกยาง เนี่ยว่านกยาง นกขาวๆ นู่น นกยาง นกกระยาง ต้นมังกร ต้นแก้วมังกรเนี่ยว่ะ โน่นน่ะ ไกลมาก ที่นี่นี่ก็สวยได้ไหม นั่นมันพอสวยปะ นั่นผมพอสวย นี่ครับ เขียวชอุ่มเลย ทั้งหญ้าทั้งข้าวก็ไม่รู้ ทั้งหญ้าทั้งข้าวนะ ดู นี่ครับ โอ้ ต้นข้าวนี่สวยขนาดเลย ที่นี่สวยขนาดเลยนี่ โอ้ โคตรงามเลย ต้นข้าวนี่ ไร่นี่โคตรงามเลย เขียวชอุ่มเลยว่ะ ไปทางใกล้นกกระยางนี่ โอ้ โน่น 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 หน้าบน เขาจะเลาะเนาะ นี่ที่นี่ว่ะ ข้าวสวยขนาดเลย ต้นข้าวสวยขนาดเลยว่ะ โอ้โห โคตรสวยเลยต้นข้าวเนี่ย ในน้ำมีข้าว ในนามีข้าว ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว โอ้ สมบูรณ์มาก ข้าวนี่สวย แดงสมบูรณ์มาก ในนามีข้าว ในน้ำมีปลา ก็สวยมากเลย เป็นย่านได้วะ ขอให้ FC มาดู มาเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่องครับ มาดูช่อง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องคือนายบุญ ชื่อบุญยืนครับ ขุมทรัพย์ล้านนาครับ ขอให้ FC มาดู มากดไลค์ มาคอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะครับ ดันให้ช่องให้ดังนะครับ ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับ ขอให้ FC มากดคอมเมนต์ มาดูช่องให้ดัง มาดูช่องให้เยอะๆ นะครับ ชื่อในบุญยืนขุมทรัพย์ล้านนาครับ ขอให้ FC มาคอมเมนต์ มาดูช่องให้เยอะๆ นะครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ